สวัสดีค่ะ เรามาดูบรรยากาศบ้านกกอกกันนะคะ วันนี้ เก้าโมงกว่าแล้ว บรรยากาศครึ้มๆมาสามวันแล้วนะคะ ก็มี เอฟ ซี มาหลาย จังหวัดอยู่นะคะ ทยอยมาเยี่ยมลุงพลกับป้าแตนแต่ไม่มีใครอยู่ค่ะ ลุงพลกับป้าแตนไปกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ชมวิวปู่ปาริจิตนะคะ ใครไม่ได้มาก็ดูในคลิปได้ค่ะ แล้วเราก็อนุญาตมาดูร้านป้าคำใสนะคะ ทำไมเงียบจังเลย อ้าวป้าคำใสไปไหนล่ะ ทำไมเงียบจังเลย
อยู่หลังบ้านทำกับข้าวยา
เหรอผ้ามีแต่ตัวสวยๆช่องเข็มทอง
อ่าช่องอะไรนี่ ช่อง
ชาแนล ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
อ่าช่องเข็มพลชาแนลอ่า
แล้วป้าคำใสทำกับข้าวสายจังเลย
ป้าคำใสทำกับข้าว เดินเข้าไปหน่อย เข้าไปหลังบ้านโน่นไปดูป้าคำใส
อ้าวแล้วหนูต้องใส่รองเท้าเหรอ ดูร้านร้านร้านป้าคำใสนะคะ
จ้าสวยมากเลย
มีแต่เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ป้าคำใสทำกับข้าวให้กินอยู่
พาป้าคำใสใจดีทำกับข้าวให้กินอยู่นะคะ
จ้าใครมาก็กิน
ใครมาก็กิน ใครไม่มีข้าวกินก็แวะมาร้านป้าคำใส ป้าคำใสใจดีนะคะ
อืมมากินลูก
เสื้อผ้าก็สวยสวยผ้าสบายก็สวยมีหลายรูปแบบนะคะ
เดี๋ยวจะให้คุณหลานขายให้เด้อเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเด้อตำน้ำพริกแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะให้คุณหลานขายให้เด้อ ป้าคำใสตำน้ำพริกอยู่ค่ะ
อ่าตำน้ำพริกอยู่ยังไม่ได้ อันเลยยังไม่ได้แต่งตัวเลย
ยังไม่ได้มีเวลาแต่งตัวเลยป้าคำใส
อันนี้ก็แกงไข่ปลาแล้วก็นึ่งผัก
อุ้ยน่ากินจังเลย ใครมามากินได้นะคะ
จ้าเดี๋ยวป้าใส่อาบน้ำแล้วแกเรียกกินพร้อมกันเลย
นึ่งผักค่ะ เดี๋ยวป้าคำใสอาบน้ำแล้วก็จะเรียกกินพร้อมกันเลยนะคะ
นี่อันนี้ก็
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็มากินได้นะคะ เดี๋ยวหนูออกไปดูหน้าร้านก่อนนะคะ เผื่อมีลูกค้ามา
จ้าขายของให้ด้วยเด้อหนูเด้อ
จ้า
เดี๋ยวแม่อาบน้ำแป๊บเดียวตามมันนี้เสร็จ
ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้ว
กินข้าวกัน
ก็เมตตากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เข็มทอง ชาแนล ด้วยนะคะ และขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ วันนี้เข็มทอง ชาแนล ก็จะมาเฝ้าหน้าร้านให้ป้าคำใสนะคะ ขอลงคลิปนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เข็มทอง ชาแนล ด้วยนะคะ กดสับตะไคร้นะคะ สวัสดีค่ะ